สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิแห่งตลาดคริปโตเคอเรนซีอย่างแท้จริง เพื่อนๆที่ไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้ เหตุผลที่ตลาดมันร่วงลงมาอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าท่านประธานาธิบดีโจไบเดน ออกมาแค่นำเสนอนะครับว่าอาจจะมีการปรับฐานภาษี Capital Gain ในเรื่องของรายได้จากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ นะครับหุ้น Cryptocurrency ต่างๆเนี่ย ทำให้มีนักลงทุนหลายคน Panic Sell ตกใจและรีบขาย เกิด Chain Reaction นะครับหรือ Domino Effect คนนี้ขายคนนี้กลัวคนนี้ขาย พอเห็นกราฟมันลงปุ๊บ ทุกคนตกใจรีบขายไว้ก่อน นั่นก็เป็นธรรมชาติของตลาด เราไม่สามารถโทษตัวเองได้ เราไม่สามารถโทษใครได้ นี่คือจิตใจของคนนะ เราวัดไม่ได้ว่ามันลึกขนาดไหน นะครับ บางคนเงินร้อน บางคนเงินเย็น บางคนกลัวว่านโยบายนี้เนี่ย อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับ สิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของวงการ Cryptocurrency คือข่าวของนโยบายไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เป็นรูปธรรมยังไม่เป็นเลยนะ ท่านบอกว่าจะนำเสนอในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ มันอาจจะ เสนอแล้วไม่ผ่านก็ได้ และตลาดก็ recover เหมือนเดิม หรือเสนอและผ่านและนักลงทุนมีการปรับตัวปรับฐานการลงทุน ก็จะทำให้ตลาดกลับมาผงาดได้อีกเหมือนเดิม สิ่งที่ต่างกันในวันนี้กับปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อนๆที่เคยลงทุนในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เข้าใจความรู้สึกผมดีนะครับ วันที่ตลาดมันลง แรงๆอย่างเงี้ย ในสภาพแวดล้อมที่ Cryptocurrency ไม่ได้มีการยอมรับแบบสมัยนี้ เราเหมือนถูกปล่อยลอยแพนะ คนติดดอยกัน เป็นปี นะครับ ราคา Bitcoin กว่ามันจะกลับมา สองหมื่น อีกทีเนี่ย ใช้เวลานาน เขาเรียกว่า long winter นะครับ หน้าหนาวระยะยาวเลย แต่ในปีนี้เนี่ย เรามีการยอมรับ ทั้งจากสถาบันการเงินใหญ่ๆ จาก เศรษฐีใหญ่ๆ อันดับหนึ่ง อันดับสองของโลกที่เข้ามายอมรับในเรื่องของ Cryptocurrency แม้กระทั่งเหรียญมีมคอยอย่าง Dogecoin ที่ทำให้ช่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าอีลอน มัสก์เนี่ยนะ แล้วก็นักลงทุนรายใหญ่ ห้างร้านใหญ่ๆ ดาราดังๆที่ดันในเรื่องของ Cryptocurrency เขาไม่กลัว เขาไม่กล้าที่จะ เสียหน้าในระยะยาวแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ยิ่ง เอาละปีนี้เราเห็นแล้วว่าคุณอีลอน มัสก์นะครับ ซื้อ Bitcoin เข้ามาเก็บไว้ในคลังแสงของเขา แถมยังเปิดชำระ ในเรื่องของ รถเทสลาด้วย Bitcoin ก่อนที่เขาจะ ลงทุนเอาเงินของผู้ถือหุ้นไปซื้อ Bitcoin เข้ามาเก็บไว้ในคลังแสงเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมีการประชุมกัน มันมีการวางแผน นะครับ มันจะมี เขาเรียก wartime strategic อะนะครับ เป็น wartime strategy ว่าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ จะทำยังไงนะครับ คือการที่เขาซื้อ Bitcoin เข้าบริษัทเนี่ย มันไม่ใช่ว่าบริษัทตาสีตาสาที่แบบเฮ้ย ให้เด็กวิ่งไปซื้อ Bitcoin มาสิ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันจะต้องมี ซี เอฟ โอ มีนักคณิตศาสตร์ มีคนมาคิดแล้วว่าถ้าตลาดมันร่วง เขาจะตอบนักลงทุนยังไง ถ้าตลาดมันเป็นอย่างนี้ เขาจะบริหารยังไง ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นเขาจะทำยังไง สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่ามัน ถูกคิดถูกวางแผนมาแล้ว นะฮะ และ หนึ่งในนั้นผมว่าเขาต้องคิดแล้วว่านโยบายของรัฐเนี่ย ถ้าเกิดมีการปรับฐานภาษี มีการปรับ แนวโน้มในเรื่องของการที่จะมาควบคุมเกี่ยวกับ Cryptocurrency เนี่ย มันจะเป็นยังไง ก่อนที่เขาจะกล้าเอาเงินไปซื้อเข้ามาเก็บไว้นะฮะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่อาจจะเป็นมือใหม่น้องใหม่ที่เข้ามาลงทุนเนี่ย ผมเข้าใจนะ เข้าใจความรู้สึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะต่อให้คุณไปนั่งเคยอบรมการลงทุน การดูเทคนิคอล การเรียน fundamental ก็ไม่มีโรงเรียนไหนที่สอนว่า ให้คุณเตรียมสภาพจิตใจยังไง ในวันที่ระเบิดลงอย่างวันนี้ไม่มีนะครับ อาจารย์ที่ดีที่สุดไม่ใช่คนบน YouTube ไม่ใช่คนใน Facebook ไม่ใช่บทความต่างๆที่เราเห็นบนโซเชียลมีเดีย อาจารย์ที่ดีที่สุดคือคุณ นะฮะ การที่หลายคนเรียนรู้และคิดค้นว่า เอ๊ะ การลงทุนเนี่ยมันต้องใช้เงินเย็น หนึ่ง สอง เวลาเราใส่ไป ในแต่ละเหรียญเนี่ย หรือแต่ละหุ้นเนี่ย เราต้องใส่ทีละไม้ สองไม้ สามไม้ เพราะอะไร เพราะเหตุการณ์แบบเนี้ย มันสอนให้นักลงทุนธรรมดา มือสมัครเล่นกลายเป็นนักลงทุนมืออาชีพ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่หลายคนจะไม่ลืมนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้มีคนเห็นพอร์ตการลงทุนของตัวเอง ทั่วโลกเนี่ยลงไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คนที่มีจิตใจแข็งแกร่งพอที่จะเห็นพอร์ตการลงทุนของเขาเนี่ยลงไป ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าเขาแข็งพอที่จะเห็นพอร์ตเขาโตขึ้น สี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เพราะการที่พอร์ตจะโตเนี่ยผมว่ามันไม่ได้โตกับทุกคนนะครับ มันจะต้องใจพร้อมที่จะโตด้วย เพื่อนๆเข้าใจที่ผมพูดไหม นะฮะ ในช่วงสั้นนะครับผมว่ามันมีการปรับฐาน แต่ในช่วง ระยะยาวภาพใหญ่ๆผมว่านี่คือยังเป็น bull market อยู่ ผมเชื่อว่า เขาจะไม่ปล่อย ให้พวกเราลอยแพ นะครับสถาบันการเงินต่างๆที่เพิ่งเข้ามายอมรับเพิ่งเปิดให้ นักลงทุนของเขาในบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการลงทุนทางด้าน Bitcoin อย่างแท้จริงเนี่ย เขาจะต้องมีแผน เขาจะไม่ปล่อยให้นักลงทุนขาดทุนแน่นอนเขาจะไม่ปล่อยให้กระแสนี้มันเงียบแน่นอนนี่เป็นช่วงที่ ลดแลกแจกแถมในการลงทุนกับ Cryptocurrency จะมีเงินใหม่เข้ามาอีกเยอะจะมีคนเข้ามาโปรโมทอีกเยอะ นี่ไม่ใช่อวสานของตลาด Crypto เหรียญที่มีพื้นฐานดีๆจะกลับมาผงาดอีกอย่างแน่นอนเหรียญที่มีเทรนด์ดีๆเหรียญที่มี เสียงมีคน back ดีๆจะกลับมาผงาดอย่างแน่นอน นี่คือเหตุผลที่ผมไม่พูดถึงทุกเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาให้ ในคอมเมนต์เนี่ยนะครับเพราะผมอาจจะเห็นว่าพื้นฐานมัน ไม่มั่นคงเท่าไหร่ถ้าเกิดมีระเบิดลงมันอาจจะ ตายไปพร้อมกับระเบิดก็ได้ นะครับ ใครที่ตัดสินใจอะไรไปแล้วทำอะไรไปแล้วอย่าโทษตัวเอง อย่าโทษตัวเองนะครับอย่ารู้สึกผิดอย่ารู้สึกเสียใจคือมันผ่านไปแล้วเราแก้อะไรไม่ได้สำคัญคือเรายัง เรายังมีชีวิตอยู่อะนะครับนี่มันไม่ใช่จุดจบอะนะครับนี่มันมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาคิดว่าเป็นคอขาดบาดตายนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างมันมีขึ้นก็ต้องมีลง นะครับผมเชื่อว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะมีช่วงดีกับช่วงไม่ดีก็ปกติอะใช่ไหมเช่นกันกับตลาดอะ มันก็มีช่วงที่เรา ฉลองกันอะนะอย่างช่องเนี้ยเราคุยกันเรื่องของ Dogecoin มาตั้งแต่มันกี่สตางค์อะจนมาทั้งหนึ่งบาทบาทห้าสิบสองบาทเราดีใจเสียใจกันมากี่รอบแล้วอะนะฮะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเรียนรู้ ทหารก็จะมีช่วงเรียนรู้ นะครับก็มีช่วงซ้อมรบช่วงรบ นะครับช่วงฝึก สงครามไม่ใช่ว่าทุกคนกลับบ้านบางคนร้องไห้บนสมรภูมิบางคนถูกยิงตายบนสมรภูมิ คนที่เข้มแข็งเท่านั้นแหละที่จะได้กลับบ้านและกลับมายืนหยัดอีกที และ นั่นแหละคือนักรบตัวจริง เช่นกันกับเพื่อนๆถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยถ้าผมออกใบประกาศให้ได้เนี่ยว่าคุณจะเป็นนักลงทุนที่แบบ มีความเข้มแข็งเป็นนักลงทุนที่ เรียกว่าไม่ใช่มือสมัครเล่นแล้วเนี่ยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยถ้าผมออกใบประกาศให้ได้ผมออกให้เลย นะครับ ขอให้ทุกคนตั้งสติ มีสติ อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ถอยออกมานะครับ ตั้งหลักถอนหายใจออกไปเดินออกไปทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับ Cryptocurrency ก็ได้ พักลบสักพักหนึ่งนะครับ ปล่อยให้ตลาดมันทำหน้าที่ของมันไป อย่าไปเครียดกับมัน อย่าไปเต้นตามกราฟ แล้วผมเชื่อว่าเราจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกัน และออกมาเข้มแข็งกว่าเดิม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ DuuTorPai ครับ